สวัสดีครับ การเกษตร เป็น One Piece มากผมใส่นี่ดูเป็นลุงพีชเหลือเกิน วันนี้ครับพวกเราจะพาทุกคนนะครับไปเป็นสุดยอดราชาโจรสลัด ถ้าใครมีความฝันนะครับว่าอยากจะเป็นสุดยอดราชาโจรสลัด วันนี้เราจะพาทุกคนไปสานฝันกันที่งานไหนครับ
One Piece Asia Tour The First in Thailand ครับผม จัดที่ Central World ชั้น แปด นะครับผมที่ศูนย์การค้า
ครับ
Central World ครับผม
มีโมเดลนะครับที่ exclusive สุดๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีร้านคาเฟ่ที่อยู่ฝั่งนู้นด้วย และภายในงานมีเกมให้พวกเราเล่นด้วยครับ
มี rare item ด้วยนะโฮโลแกรมลูฟี่เกียร์ห้าพลาดไม่ได้เลยนะเอ้
อ๋อ
แล้วจะบอกว่าใครนะครับที่มางานนี้นะ
ย
บอกเลยว่าได้ของแจกของเยอะแยะมากมายภายในงานแน่นอน
เขามีคนที่คอสเป็น
คอสเพลย์คอสเพลย์
ตัวการ์ตูนของ One Piece เนี่ยไปดีกว่าป่ะตามผมมา
ฉันชื่อลูฟี่ ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด
นี่มาแล้วมาแล้วนี่เอ้ยนี่เอ้ยโอ้ยนี่ยังไม่ถึงขั้นเข้าไปข้างในนะบรรยากาศยังคึกคักขนาดนี้
ขอบคุณครับ
นี่ไม่ได้มีลูฟี่เพียงแค่คนเดียวนะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะตามไปดูคุ้มทรัพย์ทิวาอยู่ทางไหน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่
นี่คือเป็นเป็นเสื้อ
อันนี้เสื้อที่เขาผลิต เก้าสิบ ตัวไง
ใช่เหรอ
ที่มึงบอกเมื่อกี้ใช่
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเลยนะ
นี
นี่ข้างในนี่ข้างใน
่
ว้าว
อันนี้คือแบบมันถอดมาจากในเกมจริงๆเลย
คือเป็นเสื้อที่ผลิตที่นี่ที่เดียวที่ประเทศไทยที่เดียวผลิต แบบจำกัด
Made in Thailand only เท่านั้นด้วย
ใช่ผลิตแบบจำกัดด้วย
ก็คือนี่ก็จะมีเสื้อนะฮะที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้พลาดไม่ได้ผมอยากได้อันนี้ นี่
อันนี้มันดูแบบว่าสวยมากเลย มันไม่ได้เป็นแค่แบบ layer เดียวไงใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มันเอาภาพหลาย ๆ หลาย ๆ อันมาซ้อนกัน
มาแล้วมาแล้วนี่และสำหรับใครนะครับที่ชอบหมวกนะครับผมมีมีสองใบเป็นลูฟี่กับโลโซ
โซโล
โอ้คุณนี่ขยันเล่นมุกเนาะ
เฮ้ยสวยมากสวยมาก
สวยมากสวยมากใครเป็นแฟน One Piece พลาดไม่ได้กับหมวกเลยนะครับ
อ่านี่
ไม่มา
โอ้ภาพวานโนคุนิ
เกินไป
คือลายดีมากทุกคน
ลายดีไม่พอ
มันเหมาะมันเหมาะกับผมป่ะเหมาะกับผมป่ะ
ไปหล่นผมใส่แล้วมันเข้า
เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะน้องเป็นราชาโจรสลัดได้เลยอ่ะเพียงแค่มี
ชายที่จะเป็นราชา
พอพี่ใส่เสร็จปุ๊บน้องได้แต่ของผมเป็นสวัสดีครับ การเกษตร เป็น One Piece มากผมใส่นี่ดูเป็นลุงพีชเหลือเกิน
ลุงลุงพีชลุงพีช
ลุงพีชจากออร์แกนิกฟาร์ม พาทุกคนนะครับไปดูในโซนของคาเฟ่กันบ้างดีกว่าครับพอมาถึงเสร็จปุ๊บอ่ะที่นี่เขาก็มีคาเฟ่ตัวนี้คือตัวอะไร
จินเบครับจิน
จินเบ
จินเบ
จินเบไอ้บีบอยนี่มันตัวจริงนะมันรู้ตัวละครแบบของแท้นะของแท้นะ
คือเขามีวิชาอาคม
อันนี้เขาเป็นมนุษย์
พูดเป็น
อันนี้นะเขาเป็นมนุษย์เงือกเป็นมนุษย์เขาอยู่เขาเป็นมนุษย์มนุษย์เงือกแล้วเขาก็เพิ่งเข้ากลุ่มลูฟี่เข้ามาเขาชื่อว่าจินเบเขาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด
มาถึงแล้วเอ้ยมีแพนเค้กด้วยโอ้ยครับผมน่ารักมากเลย ชอบตัวไหน
เอางี้ให้บีบอยเลือก
ให้บีบอยเลือก
วันเนี้ยผมมาผมอยากได้เทพนิกะกลับไป
โอเค
ผมขอเป็นเทพนิกะ
ว้าว
ตัวนี้นะครับ
คิดไว้แล้วว่าจะต้องเลือกแน่เลย
วันนี้เสร็จพรุ่งนี้
ใช่พี่เขาบอกแล้วว่าสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงครับ
A few moments later.
กลับเลยครับพี่
ร้อยขอบคุณครับ
เทพนิกะครับ
เทพนิกะ
คาเฟ่เขาแบบจริงจังเลยนะมีทั้งแพนเค้กมีทั้งเครื่องดื่มต่างๆแต่ความพิเศษของแก้วคืออะไรครับ
นี่นี่ถ้าแบบจับไปข้างตูดข้างล่างอ่ะมันจะแบบบีบได้เหมือนแบบเรามีช่องว่างอยู่
เฮ้ย
และตัวที่ผมได้นั่นก็คือ ผมได้เป็นลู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 
ลูลูลาลา
ลูฟี่
ลูฟี่
ก็คือว่าแต่ละท่านนะคะคุณก็ต้องสะสมเนาะแต่ละแก้วแล้วเนี่ยคุณก็จะได้หนึ่งชิ้นเนาะเพื่อที่จะได้สะสมสี่ลายแล้วมาต่อเป็นจิ๊กซอว์
โซโล่
นี่
อุ้ยอยากได้อ่ะงั้นผมก็ต้องลงทุน
อีกสามแก้ว
แก้ว
แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราเราก็เป็นคนที่ใจดีนะถ้าเกิดใครกลับมาซื้อเราสามแก้วทีเดียวแล้วก็ให้เซตหนึ่งคุณไปเลยเพราะว่าคือเราเราก็เข้าใจว่าคุณอาจจะโชคไม่ค่อยดีแล้วได้ตัวเดียวสิ
ผมชอบจังเลยโชคไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยเราได้สามชิ้น
อุ้ยได้สามชิ้นแล้ว
นั่นน่ะสิ
มีใครซ้ำกันบ้าง
ขาดนามิขาดนามิ
ขาด
ขาดนามิ
อุ้ยขอบคุณ
ไม่ใช่เขาให้ดูเขาให้ดู
รู้ว่าให้ผมเลย
เดี๋ยวก่อนเข้างานนะครับเราต้องโหลดแอปอันนี้ก่อนนะครับผมในการเข้างานแล้วสุดท้ายเนี่ยเราใช้ตรงเนี้ยมาสแกน คิว อาร์ code ทางเข้าตรงนี้นะครับผม
อ๋อ
นะครับเรียบร้อยครับผม
โอ้โห
ห้องแรกเรานะคะก็คือให้ถ่ายรูปล็อก
นี่คือราชาโจรสลัดโรเจอร์นะครับ ตอนที่เขาถูกประหารอยู่ที่โรกทาวน์
แนะนำตัวละครของ One Piece นะคะอันนี้ก็จะคือมีทั้งหมด
ครับผม
ค่ะสิบท่านค่ะ มาเลย
พี่ว่าค่ะถ่ายรูปให้หน่อย
อันนี้คือแผนที่แกนไลน์
นี่คือเป็นห้องแรก ๆ ที่เราจะได้เห็นว่าพื้นที่แกนไลน์ที่เราจะไปตามหาขุมสมบัติต่างๆอ่ะ
ใช่
มันคืออยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นออกเดินทางเลยครับ ไป
ไปครับผมโอ้ มีป้าย ป้ายค่าหัวของ โจรสลัดแต่ละคน
ครับ
เต็มเลย
มาแล้ว
อันนี้เคยดูไหมตอนนี้
ดูดูเขาทุกตอนเลย
ในเรื่องเลยใช่ไหมในในเนื้อเรื่อง
ใช่ ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งพันกว่าดูดูหมดทุกตอน ไม่มีตอนไหนที่ไม่ดูเลย
ให้กี่เปอร์เรื่องนี้ One Piece
ส่วนตัวชอบอยู่แล้วร้อยเต็มร้อย
ไปโอเคไปดีกว่า
ไป เขากำลังบอกให้เราไปที่แกนไลน์กันต่อ
ไปครับ
อ่าตรงนี้ก็คือโซนของแกนไลน์นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ลาบูน วานยักษ์ลาบูน
มันยักษ์ลาบูน
ใช่ อันนี้คือแกนไลน์ สวยมาก สวยมาก
นี่คุณคุณต้องถ่ายให้ดูไอ้ตรงพื้นด้วยนะ
นี่
ๆ อ๋อพื้นน้ำพื้นน้ำ
คุ้มกับค่าบัตรมาก
เราอยู่ในน้ำ
คุ้มกับค่าบัตรมาก
สวยมากทุกคนตื่นเต้นแล้ว
ยังมีอีกสิบกว่าห้อง ไปต่อ นี่ ข้างซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมพี่ ผมถอดให้เลยพี่
อุ้ยเท่อะ
นี่ มันคือเครื่องหมายของสัญลักษณ์เพื่อนแท้
ว่าใครมีตรงหน้าผากคนเดียวจะได้ของ limited edition
อะไรนะพี่
แปะตรงหน้าผากจะได้
พี่มาพี่มาเร็ว พี่พี่มาแปะผมเลยพี่ พี่
เลือกยากเลยเนี่ย
เอาเลยพี่ผมพร้อม
ใจนะเต็มใจเลยนะ
จัดไปพี่ ผมได้สองชิ้นแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ผมได้สองชิ้นแล้วนะ
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
ไป
อุ้ย
เฮ้ย
เกินเกินไปมาก
นี่เกาะลอยฟ้า นี่คือเกาะลอยฟ้าครับ แล้วอยู่ในอาณาจักรของก็อดเอเนลเขาอยู่บนฟ้าเขาเป็นเทพ
เขาอยู่บนฟากฟ้า
ใช่
เอาจริงนะใครที่เป็นแฟนคลับของ One Piece อ่ะ
กรี๊ดแน่นอน
กรี๊ดแน่นอนเพราะทุกตอนอ่ะที่มันเป็นกิมมิคของแต่ละภาคแต่ละแบบตอนอ่ะคือมันอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ
ใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์
อันนี้คือเจ๋งมากชอบมาก
เกมแรก
เกมแรก
คุณต้องทำท่าตามเขาถ้าคุณทำท่าได้เหมือนเขาก็คะแนนก็จะขึ้น
หนึ่งสองสาม
ตี
สนิทเรามันต้องได้นะผมได้
ฉากนี้เป็นฉากที่ผมพีคมาก ผมดูซีรีส์มาตั้งหลายเรื่องผมไม่ร้องผมมาร้องกับการ์ตูนเรื่องนี้ คือฉากนี้เป็นฉากที่เอสตายสงครามมารินฟอร์ดซีนนี้เลยเขาถูกต่อยทะลุอะไรอย่างเงี้ยเอสโดนอาคาอินุฆ่านี่วายไลน์เอ้ยนี่ก็เหมือนเขาอยู่นะ เหมือนกันอยู่นะ นี่
อยากถ่ายรูป
บอกให้เล็งไปทางชิรา
นี่ไงครับสี่พันครับผมไง
อันนี้เล่นยังไงครับ
อันนี้คือนิกะร่างเกียร์ห้า
อันนี้มันคือผลที่ตื่นของผลไม้ปีศาจยางยืดเหรอ
ใช่พี่ ถ้าเป็นธรรมดาคือได้แค่ยางยืดเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
นี่คือเท่าร่างจริงในในเรื่องเลยปะ
ใช่ ประมาณนี้
ก็อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนที่เข้ามางาน One Piece นะคะ ตั๋วทุกใบคุณสามารถเสี่ยงโชคกับเราได้นะ ตั๋วฮอลโลแกรมเราเนี่ยจะมีเป็น สิบเอ็ด ลายนะคะ แต่ว่าลายที่พิเศษเนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ห้าเนาะที่เป็นอันที่โด่งดังของเรา แล้วจะมีแค่ ห้าพัน ใบในโลกนะคะ เป็นเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ห้าพัน
อันนี้คือสามารถได้ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ทุกคนเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยทุกคนลุ้นมากเลย
ลุ้นมากเลย
นี่
ของผมต้องเป็นเกียร์
เราเล่นเบอร์ว่ะ
พี่
กันเลย
เห็นไหมบอกแล้วพวกผมไม่ได้มากับดวงหรอกครับพี่
กัน
อันในเมื่อถ้าเกิดไม่ได้เกียร์ห้าอย่างนั้นทีน่าก็ขอเอากลับบ้านให้เลยค่ะ
พี่ให้ลุ้นครับ มือสั่น
ให้ลอย
พี่
เก็บไว้เลย
ของจริง
ของจริง ด้วยนะ
มีห้าพันใบในโลก สามหนึ่งแปด
เขาเกิดวันที่
สิบแปดอุ้ยขอบคุณขอบคุณนะ
อ้างหวยออก
โอ้ my god
ห้าพันใบในโลก
เขากรีดแตก
คะแนนก็ได้น้อย
เห็นแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละห้องที่พวกเราไปทัวร์กันมานะครับผม
บอกได้คำเดียวนะว่าตื่นตาตื่นใจมากและคุ้มกับราคาบัตรมากๆ ทั้ง ยี่สิบสอง ห้องนะครับ และกำลังจะมีห้องใหม่อีก สอง ห้องรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่ ห้อง จะเป็นการเปิดประสบการณ์และถ้าใครนะที่ดูเรื่องนี้นะคุณจะอินเลยเพราะทุกห้องเนี่ยเขาจะมีกิมมิคของแต่ละตอนเนี่ยใส่เข้าไปด้วยครับ
ในส่วนที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ดูน้อยดีกว่านะครับในในการ์ตูนเรื่อง One Piece เนี่ยเข้าไปในงานนี้นะยังรู้สึกว่ามันว้าวแล้วมันสุดยอดมากๆนอกจากงานแล้วยังมีโมเดลนะครับที่มาจากญี่ปุ่นอีก
คือผมว้าวกับทุกทุกโซนเลยนะตอนแรกอ่ะเราเห็นใน Facebook มี สิบแปด โซนเขาบอกว่าพอเข้าไปอ่ะมันจะมีเพิ่มอีกสามโซนเป็นโซนโซนแบบเซอร์ไพรส์เลยพอเข้าไปว้าวจริงๆอยากให้ทุกคนมานะครับ
จบจากงานเนี้ยไปอ่ะต้องกลับไปดูแบบการ์ตูนตามแน่นอนว่าคือแบบ
คิดเหมือนผมเลย
คือแบบเป็นคนที่ไม่ได้ดูเลยแต่เข้าไปแล้วแบบรู้สึกว้าวมากๆแล้วมีเกมที่เราเล่นด้วย ใครที่เป็นแฟนๆอยู่แล้วเนี่ยมาดูก็คือแบบเต็มอิ่มแน่นอนแล้วสำหรับใครที่แบบไม่ได้เป็นแฟนๆเนี่ยเข้ามาแบบนี้ก็คือว้าวแน่นอนครับผม
ครับก็อันเนี้ยมันเป็นของ rare item เลยนะที่ผมได้มาเป็นของวันเกิดนะครับแต่ถ้าใครมาแล้วอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรมาจัดอันนี้แทนเพราะอันนี้ก็ rare item เหมือนกันมีแค่เก้าสิบตัวในโลกนะครับ
ไม่ต้องเชื่อพวกเรามาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะครับผมกับ One Piece Asia Tour First in Thailand ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้รับรองคุณจะต้องตื่นตาตื่นใจพลาดไม่ได้แฟนๆของ One Piece ครับ
มาตามล่า One Piece กันที่ศูนย์การค้า Central World ชั้น แปด นะครับผม
เย้